เรื่องมันเริ่มมาจากตอนที่ว่าผมกำลังหา fail cover compilation ดูอยู่นั้น ผมก็ได้มาเจอกับคลิปคลิปนี้ฮะ ผมเปิดเข้าไป ขณะที่ผมฟังอยู่นั้นได้มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็นประมาณโอเค ช่วงนี้นะครับ นี่คือ โอเค เรามาดูกันครับ โอเค I found a very funny one in Spanish.
Oh, cuando me enamoro, a veces desespero cuando me enamoro. Cuando menos espero, espero me enamoro.
โอเคพอครับ นี่ไงครับ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผมในทำรีมิกซ์เพลงออกมานะครับ ซึ่งผมจะเอาเด็กคนนี้นี่แหละมาทำเพลง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในคลิปนี้เขาได้รีมิกซ์มาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค กูร้อน โอเคครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาฟังในผลงานของผมบ้างนะครับ
Oh, cuando me enamoro, a veces desespero cuando me enamoro, moro, moro. Cuando menos espero, espero me enamoro, moro, moro. C, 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 O, R, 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 B, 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 B.